ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องโรคของเมล่อนอีกหนึ่งตัวผม ซึ่งเป็นโรคในกลุ่มของเชื้อรานะครับผม ก็คือราแป้งนะครับผม ก็ ที่เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอแล้วนะครับผม ครับ นี่เป็นใบที่ราแป้งเริ่มจะลงครับผม มีอยู่หนึ่งจุดนะครับผม บนใบนะครับ นี่เป็นขุยขาวๆเล็กๆครับผม ถ้า เราเจอตอนอย่างเงี้ย ก็ยังสามารถแก้ไขได้ง่ายนะครับผม อาจจะใช้ชีวภัณฑ์หรือว่าเคมีครับผม ฉีดพ่นเพื่อควบคุมนะครับ ถ้าเป็นเล็กๆอย่างเงี้ย ชีวภัณฑ์ก็ยังเอาอยู่นะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบเยอะๆไปแล้วเนี่ย ชีวภัณฑ์ก็ไม่อยู่ครับ ต้องต้องลงเคมีครับผม ถึงถึงจะเอาอยู่ครับ เนี่ยอย่างใบเนี่ย มีมีจุดเดียวนะครับผม ใบนี้ เพิ่งเริ่มเป็นครับผม ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยัง สามารถควบคุมได้ง่ายนะครับผม ครับ ถ้ายังเจอในปริมาณที่น้อยๆแบบนี้ครับผม ที่กำลัง เริ่มจะกินใบเรา เป็นจุดๆ ไม่กี่จุดนะครับผม บนใบนี้ก็ยังสามารถใช้ชีวภัณฑ์พ่นเพื่อป้องกันยังยังทันอยู่นะครับผม ถ้าถ้ายังใช้ชีวภัณฑ์ตอนที่เริ่มเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเยอะๆนี่ไม่ไหวนะครับผม ชีวภัณฑ์ก็เอาไม่อยู่ครับผม คือถ้าเป็นเยอะแล้วเนี่ยต้องลงเคมีอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยชีวภัณฑ์พวกไตโคเดอร์มาหรือว่าบาซิลลัสซับทิลิสนะผมก็ยัง ยังพอไปได้ครับผม พยายามป้องกันไว้ก่อนนะครับผม อย่าให้มันเกิดนะครับผม การป้องกันจะง่ายกว่าการรักษานะครับ ครับที่ก็เป็นสภาพของราแป้งที่ กำลัง เริ่มก่อตัวนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นจุดขาวๆขึ้นมาครับผม เป็น สปอร์มันเริ่มแสดงตัว ที่ใบแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นการพัฒนาการของมันนะครับผม เนี่ยเริ่มมีถี่ขึ้นนะครับบนใบ จากที่เป็นจุดเล็กๆ มีไม่กี่จุดแล้วก็จะเพิ่มจุดขึ้นไปอีกนะครับผม บนใบของเรา ครับ อันนี้เป็นตอนที่มันเริ่ม แผ่กระจายจะทั่วใบนะครับผม เนี่ยเชื้อมันเริ่ม วิ่ง มันจะขยายวงกว้างไปเรื่อยๆก็ ก็จะกินสุดท้ายก็จะกิน พื้นที่เต็มใบเลยนะครับผมก็จะเป็นฝ้าขาวทั่วใบเลย แต่ถ้าเป็นเยอะๆแบบนี้ผมบนใบ เนี่ย ผมถือว่าเป็นขั้นวิกฤตแล้วนะผมก็ ใช้ชีวภัณฑ์ก็ไม่หายแล้วนะครับคือแบบนี้ต้องลง ประเภทเคมีแล้วนะครับ เพื่อกำจัดมัน และแป้งนี่ก็ใช้เอ่อพวก กำมะถันนะครับผมกำมะถันเนื้อทองอะไรเงี้ยพ่นไป ก็เป็นยาพวกแมนโคเซปหรือว่า คาร์เบนดาซิมครับผม ที่เป็นเคมี ใช้พ่นกันไปครับ ก็ถ้าเป็นเยอะอย่างนี้ก็ใช้เคมีอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นพวกไตโคกับบาซิลลัสซับทิลิสก็ไม่ไหวละเอาไม่อยู่แล้วครับ ก็ถ้าเป็นเยอะก็ต้องลงเคมีครับ การทำลายของมันก็จะสปอร์ของมันก็จะแทงทะลุเข้าไปใน ตัวใบเรานะผม เพื่อกินสารอาหารหรือว่าทำลายสารอาหารที่อยู่สะสมอยู่ในใบนะครับ ในอย่างใบเนี่ยก็เริ่มโดนทำลาย ใบก็เริ่มเหลืองๆแล้วผม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นใบไหม้เสียหายไปเลยนะครับ เนี่ยครับการเข้าทำลายของมันก็จะทำให้ใบเราเสียหายนะครับผม เชื้อรามันจะกินใบเรา จนแห้งเงี้ยครับผมทำให้สังเคราะห์แสง สร้างอาหารไม่ได้ครับผม ครับเดี๋ยวเราลองมาดูใบที่เนี่ย ราแป้งกินเต็มพื้นที่นะครับเนี่ยก็จะ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะเริ่มไหม้แบบนี้ครับผม เนี่ยทำให้ใบเสียหาย สังเคราะห์แสงไม่ได้สร้างอาหารไม่ได้ครับผมก็จะทำให้ เอ่อเมล่อนเรามีปัญหานะครับ อย่างถ้าเป็นอย่างเงี้ยตอนช่วง ลูกขยายครับผมลูกเราก็จะไม่ขยายหรือว่าขยายน้อยมากนะครับ คือถ้า เริ่มเป็นราแป้งเนี่ยเราต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นใบเราจะเสียครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมขอบคุณครับ